จอมเทพโอสถ ตอนที่ 20 เดินทางกลับ ในเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนเย่หยวนกำลังอยู่หน้าประตูเมือง และข้างๆเขาก็มีเย่ฮานและภรรยาของเขากำลังล่ำลาลูกของตน เย่เอ๋อ แม้จะเป็นการเดินทางเพียงครึ่งวัน แต่ก็อย่าประมาทไปเลย ด้วยนิสัยของเจ้าตงไห่ พวกเจ้าอย่าประมาทไม่ได้เด็ดขาด ยิ่งไปกว่านั้นการกระทำของเจ้าในครั้งนี้มันสร้างความอัปยศต่อเจ้าหวังตงไห่อย่างมาก เจ้ายิ่งต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ดังนั้นข้าก็จะส่งอาปิงและอาฉางไปกับพวกเจ้าด้วย พวกเจ้าทั้งสองติดตามข้ามาเป็นเวลาหลายปี ข้าจึงมั่นใจสองคนนี้ที่สุด พวกเขาจะไปติดตามเจ้าตลอดการเดินทาง เย่ฮานพยายามอย่างยิ่งที่สุดที่จะปกป้องลูกของตน หวังตงไห่รู้นิสัยของเย่ฮาน และเย่ฮานก็รู้นิสัยของหวังตงไห่ดี ดังนั้นเย่ฮานจึงส่งทั้งสองไปคุ้มครองเย่หยวน แต่ในท้ายที่สุดก็ถูกปฏิเสธโดยเจ้าตัว ท่านพ่อ มันเป็นเพียงการเดินทางสั้นๆ นอกจากนี้ยังมีพี่ถางร่วมทางด้วย หากว่าพวกเขาแค้นพวกเราแค่ไหน เราก็ไม่มีทางส่งคนมาสังหารข้าซึ่งหน้าขนาดนี้แน่ เย่หยวนยังคงปฏิเสธพร้อมกับรอยยิ้มที่เป็นห่วง หยวนเอ๋อ จงฟังที่ข้าพูด นิสัยของเจ้าตงไห่น่ะ มันชั่วช้าและเลือดเย็นมาก มันเป็นเรื่องง่ายหากมันนั้น มันหาทางโจมตีเจ้าซึ่งหน้า แต่มันยากหากมันลอบโจมตีเจ้าจากระยะไกล เย่ฮานพยายามอธิบายถึงความเป็นจริง และพยายามโน้มน้าวลูกของตน ทั้งคู่นั้นเคยสูญเสียลูกของตนไปแล้วครั้งหนึ่ง และพวกเขาก็ไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นอีก อย่างไรก็ตาม เย่หยวนก็ยังคงยิ้มและส่ายหน้า แสดงให้เห็นว่ายังไงเขาก็ยังคงยืนยันคำเดิม เจ้านี่หัวแข็งจริงๆ เย่ฮานรู้ดีว่าเย่หยวนในตอนนี้ไม่ใช่เย่หยวนที่ไม่เอาถ่านแบบในอดีต บางทีอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในตอนที่เขาโดนพิษครั้งนั้น เมื่อวานนี้เมื่อลูกชายของเขาปรากฏตัวต่อหน้าเขา เขาตกใจอย่างมากเมื่อสัมผัสถึงพลังปราณของลูกตนเอง เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าลูกของตนจะสำเร็จอาณาจักรแห่งแก่นแท้ลมปราณระดับ3ได้ แม้เขาจะรู้ว่าไม่มีเซียนมาเข้าฝันและสอนลูกเขา แต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าลูกของเขาจะพัฒนาได้เร็วอย่างไม่น่าเชื่อแบบนี้ แต่เมื่อลองคิดดูดีๆ ท่านเซียนคนนั้นอาจมีเคล็ดวิทยา ลึกลับมาสอนลูกของตน จึงทำให้พัฒนาได้รวดเร็วเช่นนี้ และเมื่อคิดได้เช่นนั้น เย่หานก็รู้สึกสบายใจขึ้น บางทีลูกของตนในตอนนี้อาจได้รู้สึกสิ่งต่างๆ มากมายเกินกว่าตนจะรู้จักไปได้ งั้นก็ช่างเถอะ บางทีเขาอาจจะต้องการผจญและแก้ปัญหาของมันด้วยตัวเอง ลูกชายของพวกเราก็ไม่ใช่เล็กๆ ด้วยแล้ว เย่หานถอนหายใจ เย่หยวนได้คำนับพ่อและแม่ของตนก่อนจะออกเดินทางไปพร้อมกับถางหยุนและลู่เอ๋อ เย่หยวนรู้ดีว่าการเดินทางในครั้งนี้จะไม่ราบเรียบอย่างแน่นอน แต่เขาก็ต้องการที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยตัวเอง เขาอยากใช้โอกาสนี้เพื่อทำให้ตัวเองแกร่งขึ้น เย่หยวนในตอนนี้เป็นผู้แตกฉานในด้านโอสถ และ จากประสบการณ์ที่สั่งสมมานาน ทำให้เขาเห็นและเรียนรู้สิ่งต่างๆมามากมาย รวมไปถึงวรยุทธ์การต่อสู้อีกด้วย แม้เขาจะเรียนรู้สิ่งต่างๆมามากมาย แต่ก็ใช่ว่าเขาจะแข็งแกร่งเสมอไป มิเช่นนั้น เย่หยวนคง กลับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปนานแล้ว ในชีวิตก่อนหน้า เขาเอาแต่ศึกษาเรื่องโอสถ ละเลยศิลปะการต่อสู้ แม้ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะมีวรยุทธ์การต่อสู้ที่สูงส่งมากมาย แต่ในเมื่อเขาไม่สนใจที่จะฝึกมันก็ไร้ประโยชน์ เขาจะนำสิ่งที่ได้ศึกษาจากชีวิตก่อนหน้ามาเปลี่ยนให้เป็นความแข็งแกร่งของตนเอง เย่หยวนรู้ดีว่าในตอนนี้เขาจะต้องสู้ สู้และสู้เท่านั้น หนทางเดียวที่จะชำระแค้นในอดีต คือการเดินหน้าต่อสู้ไปเรื่อยๆ เขาจะต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ แกร่งมากพอที่จะฆ่ามันและกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง หากไม่มี โอกาสต่อสู้จริงๆ แล้วก็ เย่หยวนก็จะไม่แข็งแกร่งขึ้น และทุกสิ่งที่ฝึกฝนมาก็ไร้ประโยชน์ทันที ดังนั้นเขาไม่ต้องการจะเติบโตภายใต้การป้องกันของเย่หานอยู่แบบนี้ และนั่นก็ยังเป็นเหตุผลที่เขาเลือกที่จะกลับไปยังสำนักดานวูเพื่อแข่งขันกับเหล่าผู้มีพรสวรรค์คนอื่นๆ และการเดินทางไปสำนักแดนวูนี้แหละ คือความท้าทายแรกของเขา สำนักดานวูไม่ได้ตั้งอยู่ในรัฐฉิน แต่อยู่ทางตอนเหนือที่ห่างจากรัฐฉินประมาณ 100 ไมล์ บริเวณใกล้ป่าปลิดชีพ มันคือสถานที่รวบรวมเหล่าผู้มีพรสวรรค์มากมาย เย่หยวนกับกลุ่มของพวกเขาไม่ได้รีบร้อนเดินทางแต่อย่างใด ในทางกลับกัน พวกเขาทั้งสามได้ขี่ม้าอย่างสบายอกสบายใจ เออ ข้ายังไม่ได้แสดงความยินดีเลย ข้าขอแสดงความยินดีที่พี่ถางสามารถบรรลุอาณาจักรแก่นแท้แห่งลมปราณระดับห้าได้สำเร็จ เดิมทีพลังปราณของถางหยุนนั้นจุดสูงสุดของระดับสี่แล้ว และเมื่อเขาได้กินยาทลายลมปราณที่เย่หยวนให้ไปเมื่อวานนี้ มันจึงทำให้เขาสามารถบรรลุระดับห้าได้สำเร็จ แต่หากไม่ได้ยาของเย่หยวนซะไว้แล้วก็แม้จะให้เขาฝึกฝนมามากแค่ไหน เขาก็ไม่มีทางสำเร็จถึงระดับห้าได้เร็วแบบนี้ ไม่ใช่เพราะตัวข้าเลย เพราะยาที่ท่านให้ข้าต่างหากล่ะ ยาที่ท่านให้มันช่างวิเศษจริงๆ เรียกได้ว่าฤทธิ์ของมันเหนือกว่ายาทลายแก่นแท้แห่งปราณหลายเท่าเลยทีเดียว ข้ากินมันเพียงเม็ดเดียวก็สามารถสำเร็จระดับห้าได้อย่างง่ายดาย จนถึงขณะนี้เขายังจำความรู้สึกเมื่อกลืนมันลงไปได้เลย หลังจากที่กลืนมันเข้าไป พลังปราณทั่วร่างของเขาก็พลังพุ่งขึ้นทันที เขารู้สึกได้ทันทีว่าพลังปราณของเขานั้นแกร่งขึ้น เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเย่หยวนจึงสามารถบรรลุได้ถึงสองระดับในข้ามชั่วคืน แต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยว่า คือเย่หยวนนั้นกินยาทลายลมปราณระดับยอดเยี่ยมไปหมดแล้ว นอกจากนั้นปริมาณที่เย่หยวนกินเข้าไปยังมากกว่าที่เขากินหลายเท่านัก และยาเหล่านี้ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ยังมีพลังไม่เกินอาณาจักรแก่นแท้แห่งระดับปราณระดับหก แต่ในระดับแห่งอาณาจักรแก่นแท้แห่งระดับปราณนั้น ไม่ใช่ว่าจะสามารถสำเร็จกันได้ง่ายๆ อย่าง1 บวก 1 เท่ากับ 2 ยิ่งระดับของคุณสูงขึ้นเท่าไหร่ มันยิ่งต้องใช้พลังปราณมากขึ้นเรื่อยๆ ตามระดับที่คุณอยู่เท่านั้น เช่นหากคุณอยู่ในระดับ 5 จะต้องการไปยังระดับ 6 คุณจะต้องเริ่มเก็บตั้งแต่ระดับ 1 ไปยังระดับ 5 ถึงจะสามารถเริ่มต้นไปยังระดับ 6 ได้ และพลังปราณของเย่หยวนก็ยังอยู่เพียงระดับ 3 เท่านั้นเอง ฮ่าฮ่า เจ้าก็อย่าสร้างเรื่องให้ข้าละพี่ถาง เมื่อกลับไปยังสำนักแดนวูแล้ว ห้ามไปบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด หวังตงไห่มั่นใจว่าจะสามารถล้มหอโอสถได้โดยยาผสมแก่นแท้ของตน แต่ยาทลายปราณของเย่หยวนนั้นเหนือชั้นกว่ายาผสานแก่นแท้อยู่มาก หากหวังตงไห่จำหน่ายยาของตนแล้วก็มันก็คงถึงคราที่เย่หยวนจะต้องเปิดเผยความลับนี้แน่ ชีวิตก่อนหน้าของเย่หยวน เขาใช้เวลานานกว่าจะยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงมองออกว่าแต่ละคนมีนิสัยอย่างไร เว้นแต่ผู้ทรยศคนนั้น ดังนั้นในตอนนี้เขาจะอยู่กับถางหยุนไม่นาน แต่เขาก็มองถางหยุนออกในทันทีว่าเป็นคนแบบไหน ถางหยุนเป็นผู้ที่มีความกตัญญูอันน่ายกย่อง และแน่นอนว่าเขาไม่ใช่พวกที่มีเล่ห์เหลี่ยมอย่างใด ยิ่งไปกว่านั้นถางหยุนยังคงเชื่อใจในตัวเย่หยวนอย่างมากอีกด้วย ตัวเย่หยวนเองก็เห็นถึงพรสวรรค์ของถางหยุน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเย่หยวนจึงมอบยาทลายปราณให้แก่ถางหยุน แน่นอนว่าเวลาเย่หยวนทำอะไรมักคิดล่วงหน้าเสมอ และในตอนนี้เย่หยวนได้มีพวกของตนถึงสองคน หลังจากที่ตนกลับไปยังสำนักแดนวู แน่นอนว่าเพียงคนเดียวไม่สามารถจะจัดการกับปัญหาได้หมด หากเขามีพวกที่เชื่อถือได้ แม้จะไม่มากนัก แต่ก็ย่อมทำอะไรได้ง่ายขึ้นแน่นอน อย่ากังวลไปเลยท่าน ถางหยุนคนนี้แยกแยะผิดชอบชั่วดีเป็น ข้าต่างหากดีว่าทำไมถึงเปิดเผยยานี้ไม่ได้ อ๋อท่าน ข้ามีคำถามนะ ทั้งๆที่ท่านมีความสามารถขนาดนี้แล้วแท้ๆ แล้วทำไมยังจะกลับไปยังสำนักแดนวูอีกล่ะ ถางหยุนไม่ใช่คนโง่ เมื่อเขาได้เห็นถึงความสามารถที่เหนือชั้นเช่นนี้ของเย่หยวน เขาก็มั่นใจว่าความสามารถนั้นอยู่เหนือกว่าทุกคนในรัฐฉินไปแล้ว และทำไมเย่หยวนยังต้องกลับไปยังสำนักดานวูอีกล่ะ แต่ถางหยุนก็ยังมีคำถามหนึ่งที่ยังคาในใจของเขาอยู่ และเขาก็ไม่กล้าถามเย่หยวนออกไป เพราะเกรงว่าเย่หยวนจะเข้าใจผิด นั่นคือเรื่องที่เขาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ และยังไม่รวมถึงเรื่องยาที่รักษาพ่อเขาอีก ยาชนิดนี้นั้นมันไม่เคยปรากฏขึ้นในรัฐฉิน หรือแม้แต่ยาทลายลมปราณนี้อีก ถังหยุนรู้ดีว่ายาเหล่านี้ ขนาดเย่ฮานผู้เป็นพ่อเย่หยวนก็ยังไม่สามารถปรุงได้ อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่กล้าถามคำถามเหล่านี้ออกไป และปล่อยให้คาใจแบบนี้ต่อไป แม้แต่เย่หยวนจะเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมาเอง นอกจากเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว สำนักแดนบูเป็นสถานที่รวมเหล่าหัวกะทิในรัฐฉิน ดังนั้นข้าจะพลาดโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไร ฮ่าฮ่า ในความคิดของข้าแม้พวกเขาจะเก่งแค่ไหน แต่พวกเขาก็ดูด้อยค่าไปเมื่อเทียบกับนายน้อยเย่ เย่หยวนได้ส่ายหน้าแล้วกล่าวสั้นๆว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้าเสมอ เป็นเพราะข้าโชคดีต่างหากที่ได้พบเจอบางสิ่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ แต่ความแข็งแกร่งของข้ายังอ่อนแอยิ่งนัก หัวกะทิที่สามารถพัฒนาตัวเองต่อได้ ในท้ายที่สุด ก็เป็นได้แค่บันไดหินให้แก่ผู้อื่นเท่านั้น เมื่อถางหยุนได้ยินเช่นนั้น เขาก็เข้าใจถึงเหตุผลที่เย่หยวนต้องกลับไปยังสำนักดานวู และในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกชื่นชมเย่หยวนอย่างมาก กับคำพูดที่กล่าวไปเมื่อครู่ ในความเป็นจริงเย่หยวนก็ไม่อยากหลอกคนอื่นว่าที่เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เพราะโชค แต่หากความจริงออกไปก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดี และสำหรับเย่หยวนในตอนนี้ เขาต้องการที่จะสร้างหรือล้างพิษที่ค้างในร่างกาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก ในหมู่หัวกะทิแห่งสำนักดานวู แต่ละคนหยิ่งยโสอย่างมาก และในสายตาของพวกเขา คนอื่นๆเป็นเพียงพวกไร้ฝีมือเท่านั้น ถังหยุนเชื่อว่าในไม่ช้า เย่หยวนจะได้แสดงความสามารถอันเหลือเชื่อของเขาออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ในสำนักดานวู และแม้แต่พวกหัวกะทิเหล่านั้นก็ยังไม่อาจเทียบเคียงเขาได้ เอาล่ะ ข้าคิดว่าพวกเจ้าคงเหนื่อยแล้ว หลังจากที่เดินทางมาสักพักหนึ่ง ข้าคิดถูกไหม เย่หยวนตะโกนออกมาในขณะที่ถางหยุนยังคิดเรื่องความสามารถของเย่หยวนไปเรื่อยๆ